วิธีทำคลิปปฏิทินแบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเอารูปของเราเข้ามาใน CapCut ค่ะ ให้เราไปที่คำสั่งภาพซ้อนไปที่คำว่า Overlay ค่ะ แล้วไปเพิ่มภาพซ้อนที่เป็นปฏิทินที่เราทำไว้เพิ่มเข้ามาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการยืดย่อขยายแล้วก็จัดวาง แล้วเลื่อนระยะเวลาให้ยาวเท่ากับคลิปของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วไปที่คำว่า Effect ค่ะ แล้วไปที่คำว่า Effect Video แล้วไปที่คำว่ารายละเอียดนะคะ แล้วไปเลือกอันนี้เลยค่ะ ไปเลือกคำสั่งนี้นะคะ เราก็จะได้ลูกโป่งมาแบบนี้นะคะ พอเลือกอันนี้เสร็จแล้วให้เราไปที่ Effect Video อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วไปที่คำว่ากรอบค่ะ ไปเลือกคำว่ากลางคืนนะคะ เราก็จะได้กรอบสีชมพูแบบนี้มา พอได้กรอบสีชมพูแบบนี้มาแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ ใส่เพลงเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็บันทึกค่ะ บันทึกให้เรียบร้อย พอบันทึกเสร็จแล้วไปที่คำว่า Post Template ค่ะ พอ Post Template แล้วก็ไปที่คำว่าเลือกทั้งหมดนะคะ ไปที่คำว่าถัดไป พอเรากดที่คำว่าถัดไปนะ ทีนี้เขาจะให้เราเลือกค่ะว่าเราจะเลือกคลิปไหนที่ให้คนแทนที่ได้นะคะ เราก็เลือกคลิปที่เป็นคนนะคะ มันจะมีคำว่าวิดีโอแล้วก็ overlay ภาพซ้อนนะคะ ก็เราก็เลือกค่ะ กดเลือกได้เลย พอเราเลือกรูปภาพที่เขาสามารถแทนที่ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดไปที่คำว่าโพสต์เลยค่ะ แล้วก็ไปใส่แฮชแท็กใส่ข้อความให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็โพสต์ได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ คลิปแม่แบบน่ารักน่ารักแล้วนะคะ ไปลองทำกันดูนะ อย่าลืมกดหัวใจมินไลค์แชร์กดติดตามให้กดไว้ขอบคุณค่ะ